4 ทุ่ม 20 นาที ตอนนี้อยู่ที่อำเภอ สังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ แวะปั๊มเติมน้ำมัน น้ำมันถังที่2ของวันนี้นะครับ ครั้งแรกเราเติมที่เนินหินพนัสนิคมชลบุรี เอาไปใส่มาอีหล่า
จ้า
มาแต่ใส่กันครับ มาแต่ใส่กัน มาแต่จังหวัดใด
น้องค่าย
มาแต่หนองคาย มาแต่จังหวัดใด
รินค่ะ
เอ้ยเด็กแถวนี้นี่มาเด็กเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นบ้านอยู่ไหนนะบ้านอยู่ไหน
รินค่ะ
ไม่อำเภออะไร
สำโรงทาบ
สำโรงทาบ ตรงนี้อำเภอสังขะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ไหมเคยมาแถวนี้ไหม
เคยมา
ไม่เคยมาหลงแน่หลงแน่ คนบ้านใด
น้องค่าย
คนหนองคายโอ้ยบ้านนอกบ้านนอกเนาะ สู่กาฬสินธุ์บ้านเฮากับบ่ได้ มีธงหน้าพร้อมบ้านโตมีบออีหล่า
มีหอยคาย
มี <laughs> ไปตุนเสบียง มีตังค์ป่ะ อ่ะ ไม่เบิกก่อนป่ะ เบิกก่อนนะตุนเสบียงไว้ บางทีไม่ได้เตรียมตัวมาจากบ้านนะทุกคน เดี๋ยวครูหมูต้องเตรียมตังค์มาให้เขา advance ก่อนเนาะ <laughs> ซื้อยาแก้ปวดดักด้วยนะ <laughs> มางานไกลได้ตังค์เยอะอยู่แต่แบบค่าปัวตัวเองนี่แบบมหาศาลมาก เร็วลูกเร็วๆเราจะได้เข้าพักที่พักเร็วๆรีบคว้ารีบหยิบ รีบไป ทำไมครับ ซื้ออะไรกิน ยังไม่รู้ ให้เวลา2 วินาทีเดี๋ยวรถจะออกแล้ว เร็วๆไอ้จิ๋ว ได้อะไรพี่ดา ว้าว ไปเร็วๆรีบเข้าที่พัก เดี๋ยวเจ้าของรีสอร์ทเขารอนาน <laughs> เกรงใจเขา นี่เศรษฐีทะเลทองครับ เศรษฐีทะเลทองกินอะไรครับ ครูเห็นแบงค์500มัน
ไม่
เอาตังค์
เอามา800
มันมา800แม่ครับแม่ครับมันจิกตังในกระป๋องร้านผัดไทยมา
ใช่แม่ให้มา500
อ๋อโอ้โหใช้โคตรเยอะ หมดยัง
ยังเหลือ500
เหลือ500อ่ะ 200 เฮ้ยพ่องให้ตังค์มาอะไร ไม่ให้ <laughs> โอ้โหแม่ให้ไหมแม่ให้ไหม แม่ก็ไม่ให้
น้องเดินมา
โคตรอนาถาเลย
มีตังค์ไหมขอตังค์หน่อย พ่อไม่ได้ให้ตังค์มา
โคตรอนาถาเลยไอเด็กคนนี้ อะไรนะ
ทำงานหาตังค์เอง
อ๋อทำงานหาตังค์เองเลี้ยงตัวเองนะลูก อย่างนี้แหละสู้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 ที่หมายถึงทำต่อไปสู้สู้ ไหนเสบียง ไม่หิวไม่เอาไม่กิน เอ้ยไม่หิวหรือประหยัด เดี๋ยว <laughs> กินแค่กินยาก็อิ่มแล้วรุ่น
รุ่นนี้กินแต่ยา
เมื่อกี้เราหวดกันมา300กว่าโลนะครับจากสระแก้วมา300กว่าไม่แน่ใจว่า300เท่าไหร่นะครับ ถ้าระยะที่คุณหมูไปเมืองกาญก็ จากเขื่อนท่าทุ่งนามาถึงโรงเรียนบ้านห้วยปราบโดยที่ไม่หยุดพักเลย เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ขับรถไกลขนาดนี้แล้วไม่หยุดพักนะครับ นะเพราะว่าต้องการทำเวลาแล้วก็เกรงใจเจ้าของรีสอร์ทเขาด้วยนะครับเรานัดเขาดึกแล้วก็เราก็อยากจะให้เวลาเด็กๆได้นอนได้เต็มที่ให้นอนเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย นะแล้วก็ ไม่มีใครร้องขอว่าเข้าห้องน้ำ ก็เลยวิ่งยาวๆไปเลยแล้วกัน แล้วก็ปวดดักตอนนี้อยู่บนถนน24นะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ อีกประมาณสัก50กิโลถึงจุดหมายปลายทางเราแล้ว นะก็ปักหมุดไปที่รีสอร์ทเลยนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้บอกว่ารีสอร์ทไหนเนาะ <laughs> เพื่อความปลอดภัย เศรษฐีทะเลทองได้อะไรกินครับ
ไข่ตุ๋นกับ
ไข่ตุ๋น กับเส้นยีหมก แฮ่
แฮ่
มียก
แฮ่
ถูกแล้ว หรือไม่ถูก
มันคือยำสาหร่าย
อ๋อ
ทุกคนไม่มีอารมณ์ตบมุกอะไรเลยอยากกลับที่พักอยากนอน
อะไรวะ
ข้าวเข้ามาเลย
แค่ทำไมเป็นอย่างนั้น
อันนี้เศรษฐีห้วยปราบนะเศรษฐีห้วยปราบได้อะไรกินครับเนี่ย
แลคตาซอยกับเค้กค่ะ
โอ้น่ากินจังเลย <laughs> โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเข้าที่พักแล้วนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ที่วัดละหารนะครับอยู่ที่อำเภอปางกู่จังหวัด ศรีสะเกษนะครับแต่ว่าเราจะไปพักที่อำเภอสังขะซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ นะหาที่พักที่ปางกู่ไม่ได้นะครับก็เลยไปพักที่สังขะเนาะเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ